มีนักเทรดถามเข้ามาในเพจนะครับว่าตั้ง ที พี แล้วแต่ไปไม่ค่อยถึง อันนี้ผมต้องย้อนกลับไปถามก่อนว่า ที พี ที่คุณตั้งกันมันมาจากระบบหรือว่าคุณคิดขึ้นมาเองนะครับ แล้วถ้ามาจากระบบเนี่ย อันนี้มันได้รับการยืนยันจากตัวเราเองแล้วหรือยังนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราตั้ง ที พี แล้วเนี่ยเราควรจะตั้งยังไงแล้วกันนะครับ อยากให้ทุกคนนะครับลองนะครับตั้ง ที พี ห้าร้อย เอส แอล ห้าร้อยเนี่ยผมอยากให้ทุกคนนะครับ confirm นะครับจุด ที พี เอส แอล เนี่ยจากตัวเองก่อนนะครับ โดยการที่ให้แบ่งเป็นสี่สัปดาห์ สัปดาห์แรกเนี่ยเราตั้งไปเลยครับ ที พี ที่ สองร้อย ก่อน แล้วลองปล่อยไปเลยนะครับตั้ง ที พี สองร้อย ไป ลองปล่อยดูก่อนว่ากราฟเนี่ยมันวิ่งไปชน ที พี เนี่ยกี่รอบนะครับ แล้วมันชนแล้วเนี่ยมันวิ่งไปต่อกี่รอบ สมมุติว่าเราเทียบเป็น สิบ ไม้นะครับ กราฟวิ่งไปชน ที พี สองร้อย เนี่ยประมาณ แปด ไม้นะครับ แล้วก็ไปต่อ สัปดาห์ต่อมานะครับ เราค่อยเปลี่ยนจาก สองร้อย เนี่ยขยับเป็น สามร้อย แล้วก็ทำเหมือนเดิมเลย แล้วก็มารอดูว่าออเดอร์ของเราอ่ะมันวิ่งไปชน ที พี กี่รอบนะครับ ถ้ามันยัง แปด ใน สิบ อยู่หรือ เจ็ด ใน สิบ อยู่นะครับ เราค่อยขยับเป็น สี่ร้อย เป็น ห้าร้อย ตาม step ไปเรื่อยๆ แล้วมาดูว่ามันยังวิ่งชน ที พี แปด ใน สิบ เจ็ด ใน สิบ อยู่หรือเปล่านะครับ ถ้าสมมติว่าเราตั้งไปที่ ห้าร้อย นะครับ แล้วกราฟมันวิ่งไปไม่ถึง ห้าร้อย มันกลับมาถึง สี่ร้อย อ่ะเราก็มาดูว่ามันถึงเนี่ยมันถึง สี่ร้อย นะครับกี่ไม้นะครับ พอมันจบที่ สี่ร้อย แล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะรู้จุด ที พี ของเราจริงๆครับว่ามันควรจะเป็นกี่จุดนะครับ ไม่ควรตั้งโดยการที่คิดขึ้นมาเองว่าท่านี้มัน ที พี ได้ ห้าร้อย จุดนะครับ